Hello ทุกคน ไลฟ์หรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ Hello Hello มาลอง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เด็กๆสร้างแฟ้มสะสมผลงาน เดี๋ยวเรามาลองใช้โทรศัพท์มือถือ สร้างแฟ้มสะสมผลงานด้วย Canva กันนะคะ แตะไปที่ Canva ทุกคนมี Canva ในมือถืออยู่แล้วเนาะ โอเค เข้ามาแล้วให้ทุกคนค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า ไม่พิมพ์สิ เดี๋ยวนี้เราพูดเอาใช่ไหม แตะไปที่ไมค์เลย แฟ้มสะสมผลงาน โอ้โน เป็นภาษาอังกฤษค่ะแม่เจ้า ไม่ได้นะคะ ลบก่อน <laughs> เปลี่ยนภาษาก่อนนะ เด็กๆเคยบอกนะคะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ กดแตะที่ไมค์ด้านล่างนะคะ แฟ้มสะสมผลงาน ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอีก คืออะไรก่อน <laughs> ก็เป็นภาษาไทยแล้วว่า แฟ้ม เศร้ามาก พิมพ์ก็ได้ โอเค พอเราค้นหาแฟ้มสะสมผลงาน ก็เจอปกแฟ้มสะสมผลงานเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ คราวนี้ จะให้นักเรียนเลือกหน้าปกนะคะ ทีเนี้ยถ้า Canva ของเราใช้เป็นเวอร์ชันฟรีเนาะ เราก็ควรจะเลือกปกที่ไม่ติดโปร ก็คืออันที่ไม่มีมงกุฎนะคะ ก็ตอนแรกก็เลื่อนหาดูก่อนเลยว่าชอบแบบไหนนะคะ ให้ลองเลือกอันไหนก็ได้ ที่ถูกใจนะคะ อันนี้เป็นการฝึกทำหน้าปกเนาะ โดยที่เราจะ เลือกแฟ้มที่ไม่ติด มงกุฎนะคะ อันไหนดี อันนี้ละกัน เลือกถูกไหม ดึง แฟ้มสะสมผลงาน โอเค ตอนนี้ค่ะ ภารกิจแรกนะคะ ก็คือจะให้ทุกคนเปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ ก็โดยการแตะไปที่จุด3จุดนะคะ 3จุดเดี๋ยวนะ ใครที่มี3จุดตรงกลางนี้ แตะที่3จุดได้เลยนะคะ ก็จะมี ด้านบนนะคะ จะเป็นชื่อไฟล์เดิมให้เราแตะไปที่รูปดินสอแบบนี้นะคะ เพื่อเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นของเรานั่นเองนะคะ ใส่รหัส6ตัวของเรา 6 7 1 เลขห้องตามด้วยเลขที่นะคะ และชื่อเล่น ชื่อจริง และนามสกุล เหมือนกับตอนที่เราสร้างชื่อโฟลเดอร์ Drive นั่นเองนะคะ โอเค เรียบร้อย เราได้ชื่อแล้ว คราวนี้ ย้อนกลับไป ย้อนยังไง ดูหน้าทั้งหมด โอเค แต่ถ้าของใครนะคะ ไม่มี3จุดตรงกลางเนาะ ให้มองไปที่ขีด3ขีดบนซ้ายนะคะ แตะไปที่3ขีดบนซ้าย เราก็จะเจอไฟล์ของเรานะคะ ที่เราเลือกนะคะ ให้ สังเกตไปที่ชื่อไฟล์นะ แล้วก็แตะ3จุดที่อยู่ด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อได้เช่นกัน โอเคนะคะ แต่ถ้าของใครอยู่หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราลองกดไปที่ดูหน้าทั้งหมดนะคะ สังเกตที่รูปสี่เหลี่ยม หลายๆรูปต่อกันตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เรามีหน้าแรกที่เป็นหน้าปกนะคะ เวลาที่เราจะเพิ่ม งานเข้าไปเราก็จะเพิ่มหน้าต่อไปโดยการกดเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะในวันนี้เราจะยังไม่เพิ่มหน้านะคะ แต่ใครที่มีรูปนะคะ มีรูปเป็นของตัวเองสามารถมาลองออกแบบหน้าปกไว้ก่อนได้เลย แต่ขั้นตอนแรกวันนี้นะคะ ขอให้ตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อไฟล์นะคะ เป็นรหัส 6 ตัวนะคะ ชื่อเล่น ชื่อจริง นามสกุล แล้วไปไหนต่อนะคะ คราวนี้ค่ะ เวลาแชร์นะคะ เราจะสังเกตไปที่ด้านขวานะคะ ขวาบนที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะ ปุ่มแชร์ตรงนี้นะคะ ซึ่งวิธีแชร์จะมีหลายแบบนะคะ แต่ในครั้งนี้ให้เราแชร์โดยการเลือกมาที่ตรงนี้ค่ะ สังเกตนะคะ ที่เป็นรูปเหมือนโซ่นะคะ ที่เป็นลิงก์ จะมีคำว่าเผยแพร่ลิงก์สำหรับดูนะคะ ให้เลือกแชร์ด้วยวิธีนี้นะคะ เราก็แตะไปเผยแพร่ลิงก์สำหรับดูเท่านั้นนะคะ แล้วจากนั้นจะมี ปุ่มสีม่วงนะคะ สร้างลิงก์สาธารณะสำหรับดูนะคะ กดไปที่สร้างลิงก์สาธารณะสำหรับดู กดได้เลยค่ะ พอกดแล้วเราก็จะได้ลิงก์นะคะ ลิงก์ก็จะคัดลอกไปที่คลิปบอร์ดเรียบร้อยแล้ว แต่เราจะกดคัดลอกตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ โอเค จากนั้นค่ะเราก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกนะคะ ไปวางในกลุ่มไลน์ได้เลยเพื่อที่จะเปิดดูได้นะคะ โอเค ทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าลิงก์ของเราสำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่กลุ่มไลน์ เราก็จะนำลิงก์วางลงไปนะคะ วางลิงก์เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นที่โทรศัพท์บางเครื่องนะคะ บางเครื่องก็จะขึ้นชื่อเลย บางเครื่องก็ โอเค อันนี้เข้ามาได้แล้วนะคะ พอดีอันนี้เราเป็นคนสร้างเองเนาะ โอเค เดี๋ยวย้อนกลับอีกทีหนึ่งนะ ไปที่ไลน์ ไม่ยอมขึ้นแฮะ โอเค อ่ะ ลิงก์นี้ เครื่องนี้ขึ้นเป็น Editor เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นไฟล์ที่ให้ดูได้อย่างเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเราจะแก้ไขนะคะ ก็ให้สังเกตไปที่จุด3จุดนั่นเองนะคะ จุด3จุดเนาะ แล้วกด แก้ไขเอกสารนะคะ ที่เป็นรูปดินสอเพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขงานของเรา ถ้ากดเข้ามาได้แบบนี้แปลว่าเราพร้อมที่จะแก้ไขงานของเราแล้วนะคะ โอเคเลย อุ๊ย เดี๋ยวในวันนี้เราทำขั้นตอนนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเค ถ้า ใครพร้อมเราลองกดเปลี่ยนชื่อกันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทมเพลตของ Canva เราสามารถสร้าง งานใหม่ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ใช้เทมเพลตของ Canva ก็ได้นะคะ ถ้าใครมีไอเดียในการทำปกเนาะ หรือเราจะลองสร้างใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เทมเพลตที่มีอยู่แล้วนะคะ เราสามารถกดบวกเพื่อสร้างดีไซน์ใหม่ได้เลยเช่นกัน ไม่ถนัดโทรศัพท์นะคะ โอเค เอานี้เรามาแก้ไขอันนี้ดีกว่า แก้ชื่อ คลิกไปที่ตัวอักษรนะคะ ด้านล่างก็จะมีแก้ไข มีฟอนต์ มีสไตล์ข้อความ ขนาดฟอนต์ สีรูปแบบ เอฟเฟกต์ เคลื่อนไหวโปร่งใส layer เราสามารถเลือกดูได้เลยนะคะ ลองกดดูเพิ่มเติม ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ โอเค จะมีการให้เลือกหลายอัน เลือกลิงก์ แสดงความคิดเห็น คราวนี้เรามาดูตรงที่ นี้ค่ะ ตรงข้อความก็จะมีให้คัดลอก มีรูปแบบให้วางทำสำเนาหรือลบออกนะคะ คราวนี้ถ้าเราแตะที่ข้อความ ถ้าเราอยากเปลี่ยนฟอนต์ ก็แตะไปที่ฟอนต์ สามารถเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกฟอนต์ที่เราชอบได้เลย แล้วกดแก้ไข แก้ไขก็สามารถพิมพ์ชื่อเราลงไปเองได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ โอเค กดแก้ไข 6 7 1 โอเค ตามด้วยชื่อเล่น ชื่อเล่น แล้วเราก็จะแยกชื่อนามสกุลไว้อีกบรรทัดหนึ่ง เพราะมันจะยาวเนาะ ชื่อ จริง นามสกุล เราไม่ต้องใส่ชั้นเลขที่ เพราะว่าชั้นกับเลขที่ของเราอยู่ในรหัสเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ถ้าไม่ชอบตัวอักษรสีนี้ก็สามารถแตะไปที่สีแล้วก็เลือกเปลี่ยนได้นะคะ ว่าอยากจะใช้ตัวอักษรสีอะไร สีอะไรดี ไม่ค่อยเห็นเนาะ สีดำดีแล้วนะคะ คราวนี้รูปภาพก็สามารถเพิ่มรูปภาพของเราเข้าไปได้นะคะ โดยการเลือกภาพจากในโทรศัพท์ของเรานั่นเองเพิ่มเข้าไป หรือถ้าเราใช้ <laughs> ไม่ถนัดเลย ไม่เคยใช้มือถือเหมือนกันนะคะ ไหนดูซิ มีอะไรให้เลือกบ้าง มีแบบเก้าครับ โอเค ตรงนี้ แล้วเราจะเลือกอันนี้ได้ยังไง ตึงตึง อ๋อ ภาพนี้เขาจัดกลุ่มไว้นะคะ โอเค ลบไปเลย ลบลบ อันนี้ไม่เอา ลบออกนะคะ คราวนี้ ข้างล่างก็จะมีให้เลือกองค์ประกอบ ข้อความ อัลบั้มภาพ อันนี้ก็คือเป็น น่าจะเลือกภาพ จากเครื่องเราเนาะ ใช่ไหม ใช่นะคะ อันนี้อัปโหลดรูปภาพหรือวิดีโอเข้าไป นะคะ ทีนี้ถ้าเรามาใช้องค์ประกอบของ Canva นะคะ ถ้าใช้องค์ประกอบของ Canva ต้องสังเกตให้ดีว่ามันจะไม่ติดมงกุฎนะคะ ไม่งั้นเราจะแชร์ไม่ได้เนาะ สมมติเรายังไม่มีรูปเราใช้องค์ประกอบของ Canva เนาะ ตึ๊บ อันนี้ใช้ได้ไหม พอมาที่รูปมันน่าจะจัดอะไรได้ใช่ไหมคะ ปรับ นี่ไง พลิก แนวนอน นี่ ตรงนี้นะคะ อยู่ที่คำว่าพลิกนั่นเอง สมมุติว่าเอาภาพนี้ ชอบสมมุติจริงๆ สมมุติว่าเอาภาพนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อันนี้โชว์ทีละหน้าเราเลื่อนไปทางขวา มันก็จะเลื่อนหน้าต่อไปให้เรานะคะ ทีนี้ถ้าเราจะดูหลายหน้า น่าจะกลับมาที่3จุดตรงนี้ทุกครั้งเนาะ โอเค จะมีการตั้งค่าด้วยนะคะ คิดอะไรไม่ออกกดมาที่3จุดเนาะ ดูหน้าทั้งหมด แปลว่าตอนนี้เรามีหน้าแรกที่มีชื่อแล้วนะคะ แล้วก็ ชื่อไฟล์ที่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว แตะกลับมาที่ดูหน้าทั้งหมดเนาะ โอเคเลย งั้นเดี๋ยววันนี้จบที่ การ สร้างแฟ้มสะสมผลงาน เปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนชื่อ ใส่รูปภาพ แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อย คัดลอกลิงก์แล้วแชร์ทวนการแชร์ลิงก์อีกสักครั้งหนึ่ง มุมบนขวานะคะ แตะขึ้นไป หาคำว่าเผยแพร่ลิงก์สำหรับดูนะคะ อันนี้มันเป็นสีเขียวขึ้นว่าใช้งานได้ แปลว่าเรากดไปแล้วนั่นเองนะคะ ลองแตะอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ เนื่องจากเราเคยสร้างไปแล้ว1ครั้งนะคะ มันก็จะมีเขียวๆขึ้นว่าใช้งานได้เรียบร้อย เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปวางในกลุ่มไลน์ที่เราต้องการได้เลย แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ